มาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันค่ะที่หายหน้าไปนานกว่า สี่ ปีนะคะสำหรับหนุ่มกัปตันชลธรล่าสุดเจ้าตัวออกมาบอกว่าที่หายไปเพราะไปซุ่มเรียนการแสดงมาค่ะ ห่างหายไปจากหน้าจอซะนานเลยนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มกัปตันชลธรจนหลายคนสงสัยค่ะว่าจะโบกมือลาวงการหรือว่าไปสวีทกับหวานใจสาวพลอยชวพรเพลินไปหน่อยหรือเปล่าคะล่าสุดมีโอกาสเจอกัปตันก็ขอคว้าตัวมาสัมภาษณ์สักหน่อยค่ะซึ่งเจ้าตัวเผยว่าที่ห่างหายจากงานแสดงไปนานกว่า สี่ ปีเพราะไปปลุกปั้นซุ่มเรียนการแสดงอยู่นั่นเองค่ะไปฟังเสียงหนุ่มกัปตันกันหน่อยค่ะ
จริงๆที่หายหน้าหายตาเพราะว่าไปปลูกปั้นการแสดงกับการเล่นซีรีส์อยู่ ก็มันก็มีช่วงหนึ่งที่เราอยากพักเบรกในการแสดงด้วยเหมือนกลับมาทบทวนตัวเอง ตอนนี้ก็ รู้สึกพร้อมและทุกอย่างพร้อมเต็มที่ที่จะกลับมาแล้วครับ
ถึงกับรู้สึกว่าเราก็อยากจะเฟดตัวเองออกจากวงการ
มันก็เคยมีความคิดนั้นแหละ แต่ว่ากลับมาทบทวนตัวเองแล้วว่าตัวเองชอบทางนี้จริงๆ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ยังรอคนที่ยังอยู่แล้วคนที่ไม่อยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
คนแซวว่าโอ๊ยพอมีแฟนติดแฟนแล้วไม่ทำไม่ไม่ไม่เล่นละครเลย
จริงๆเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบอยากกลับมาเร็วขึ้นด้วย เขาก็สนับสนุนในตัวในการทำงานวงการนั่นแหละครับ เหมือนเขาก็เห็นว่าเราชอบทางนี้